สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาชวนชิมนะคะ น้ำพริกกุ้งจ่อมนะคะ แล้วก็ผัดหมูสับสตอนะคะ ใส่ขมิ้นนะคะ แล้วก็มีเมนูอาหารนี้อีกนะคะ ไข่ทอดชะอมนะคะ ไข่ทอดชะอม ไอ้นี่น้ำพริกนะคะ น้ำพริกกุ้งจ่อมนะคะ กุ้งจ่อมนะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะ กุ้งจ่อมนะคะ แล้วก็ซอยพริกลงไปนะคะชะอมวันนี้ก็มีสตอผัดหมูสับใส่ขมิ้นนะคะ อันนี้เราไปชิมกันได้เลยนะคะ อุปกรณ์อาหารมื้อนี้ก็ทำเองหมดทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างทำเองหมดนะ อันนี้สตอก็ใส่สตอนะคะ หมูสับนี่ใส่สตอ ใส่สตอแล้วก็ตำขมิ้นลงไปนะคะ ให้มีความเผ็ดนิดเดียวนะคะ ความเผ็ดนิดเดียวนะคะ ไม่มีความเผ็ดมากก็พร้อมด้วยน้ำเป๊ปซี่นะคะ เอาไว้ชื่นใจชื่นใจกินแล้วก็ชื่นใจไปเลยนะคะ ค่ะ ขอให้ตรงๆนะคะ เอามากินเลยนะคะเอาผักนะคะนี่ผักบ้านนะคะ ผักบ้านนะคะโหระพาเราก็จะกินไปเลยนะคะก็มีน้ำพริกนะคะ ขอช้อนกลางจ้า ตักน้ำพริกหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีช้อนนะคะ นี่นะคะ ช้อนนะคะ ไว้ตักนะคะ ไว้ทาน มาทานกันได้เลยจ้ะ โอ้อร่อยมากเลยค่ะ น้ำพริกนะคะ กุ้งจ่อม มะเขือ ฝนกำลังจะตกนะคะ มามืดเลย เมื่อวานตกแรงมากเลยฝน นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำพริกน้ำไปเลยนะคะ กับกุ้งจ่อม อร่อย อร่อยมากๆ นี่คือไข่ชะอมทอดนะคะ สตอผัดนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่สตอผัดนะคะ อากาศมืดๆนะคะ กินใบโหระพาบำรุงเลือด ใส่กุ้งไปจ้ะจะอร่อยมาก มีพริกนะคะเราซอยพริกลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่แบบนี้เลยจ้ะมีเนื้อกุ้งกุ้งฝอยนะคะใช้กุ้งฝอยตำ อร่อยค่ะ กินไข่กันดีกว่า วันนี้ไม่มีขนมหวาน กินกับกุ้งจ่อมนะคะ ชะอม ใส่เนื้อกุ้งไปด้วย นี่ค่ะ ใส่เนื้อกุ้งนะคะ ข้าวหล่นเลยนะคะ ชอบกินมะเขือหัวเล็กๆนะคะมันเคี้ยวง่าย หัวเล็กๆนะคะ ไก่วันนี้จะหิวนะคะไม่ค่อยได้พูด กว่าจะเข้าคลิปแต่ละคลิปแต่ละวันได้นะเหนื่อยมากเลยเข้า1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง ค่ะก็ต้องเข้าใหม่ค่ะเพราะมันเข้าไปปุ๊บก็ไม่มีเสียงเข้าไปปุ๊บก็ไม่ติดอะไรอย่างนี้นะคะงานอ่ะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะ ทำให้เราท้อในการเข้าคลิปค่ะ เดี๋ยวเปิดใกล้ๆนะคะ อุ้ยขอโทษนะคะ ขอโทษจ้า อุบิเหตุไปนิดหน่อยนะคะ ต้องเบาๆนะ โอเคนะคะ นี่แหละค่ะ ต้องใช้เวลานะคะ ลมพัดข้างนอกมันแรงมากเลยจ้ะ หลังคา พัดก้อนเมฆไปก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเมื่อวานตกมาก ตกตั้งแต่กี่โมงอ่ะ 5-6 ทุ่มหนึ่ง ยาวเลย มากินกันกินกันจ้า นี่เราก็จะตักนะคะสตอเห็นไหมคะสตอ กินสตอเฉยๆอร่อยค่ะ อร่อยมาก จะหมดแล้วค่ะ กุ้งจ่อมอร่อยมากเลยค่ะ รสพอดีเลย อร่อย กินแบบนี้นะคะใบโหระพามาจิ้มนะ สุดยอดเลย จิ้มกับใบโหระพา แล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ ขอกินก่อนนะคะไม่ค่อยพูดอะไรนะ เพราะหิวข้าว ขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะแล้วน้าส้มก็จะคอมเมนต์กลับไปนะคะ เพราะว่าถ้ายังคอมเมนต์ไม่ถึงนะคะก็เพราะเราใช้เวลานะคะ ใช้เวลาดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆดูคลิปนะคะ10 5 5 6 นาทีอะไรหรือ10 นาทีนะคะ ดูจนจบนะคะ มาเราต้องใช้ เวลามากค่ะ บางคนดูแล้วเอาเข้าไปดูอีกลืม เราต้องจดใส่กระดาษเอาไว้นะคะ ถึงจะจำได้ อร่อยอร่อยอร่อย นี่อร่อยนะคะถั่ว ผัด นี่นะคะ นี่เลยค่ะ ผัดอะไรนะคะหมูสับขมิ้นสตอนะคะ มาชวนชิมนะคะ ผัด หมูสับขมิ้นสตอนะคะมาชวนกินให้อิ่มท้องกันนะคะ วันนี้เรามีอาหารใส่1 2นะคะ3พร้อมผักก็เป็น4น้ำก็เป็น5นะคะน้ำเป๊ปซี่ หมดแล้วจ้า วันนี้กินหมด กินหมดมากเลยนะคะ กินแล้วอิ่มท้องนะคะ น้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวกินต่ออีกสักหนึ่งจานนะคะค่ะก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ นี่ก็ ไข่ชะอมนะคะ กับกุ้งจ่อมนะคะกับกุ้งจ่อมนะคะไข่ชะอมกับกุ้งจ่อมนะคะอันนี้กุ้งจ่อมนะคะน้ำพริกกุ้งจ่อมนี่นะคะค่ะ นี่นะคะน้ำพริกกุ้งจ่อมนะคะค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้มีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บุญรักษานะคะ พระคุ้มครองนะคะ พี่น้องทุกท่านนะคะค่ะไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ